อธิบายศีลห้าอย่างหมวดที่หนึ่ง ปัญจกะที่หนึ่งของส่วนที่จัดเป็นศีลห้าอย่าง นักศึกษาพึงทราบอธิบายโดยแยกเป็นอนุปสัมปันนศีลเป็นต้นดังต่อไปนี้ ก็ลาพระธรรมเสนาบดีสารีปุตตะกล่าวไว้ในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคดังนี้ ปริยันตปาริสุทธิศีลเป็นอย่างไร ศีลของอนุปสัมบันทั้งหลายผู้มีสิกขาบทเป็นที่สุด นี้จัดเป็นปริยันตปาริสุทธิศีล อปริยันตปาริสุทธิศีลเป็นอย่างไร ศีลของอุปสัมบันทั้งหลายผู้มีสิกขาไม่มีที่สุด นี้จัดเป็นอปริยันตปาริสุทธิศีล ปริปุณณปาริสุทธิศีลเป็นอย่างไร ศีลของกัลยาณปุถุชนทั้งหลายผู้ประกอบในกุศลธรรม ผู้กระทำให้บริบูรณ์ในธรรมะอันจรดแดนแห่งพระเสขะ ผู้ไม่อาลัยในร่างกายและชีวิต ผู้มีชีวิตอันสละแล้ว นี้จัดเป็นปริปุณณปาริสุทธิศีล อปรามัฏฐปาริสุทธิศีลเป็นอย่างไร ศีลของพระเสขะบุคคลทั้งหลายเจ็ดจำพวกนี้จัดเป็นอปรามัฏฐปาริสุทธิศีล ปฏิปัสสัทธิปาริสุทธิศีลเป็นอย่างไร ศีลของพระขีณาสพทั้งหลายผู้เป็นสาวกของพระตถาคตเจ้า ศีลของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ศีลของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย นี้จัดเป็นปฏิปัสสัทธิปาริสุทธิศีล ในบรรดาศีลเหล่านั้นศีลของอนุปสัมปันทั้งหลายพึงทราบว่าเป็นปริยันตปาริสุทธิศีล เพราะเป็นศีลมีที่สุดด้วยอำนาจแห่งการนับ ศีลของอุปสัมปันทั้งหลายถึงแม้จะมีที่สุดด้วยสามารถแห่งการนับอย่างนี้ว่า สังวรวินัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศไว้แล้วเหล่านั้น คือ เก้าพัน โกฏสิกขาบท แปดสิบร้อยโกฏสิกขาบท ห้าสิบแสนสิกขาบท และอื่นๆอีกสามสิบหกสิกขาบท รวมเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โกฏ ห้าล้านสามสิบหกสิกขาบท สิกขาทั้งหลายในวินัยปิฎกทรงแสดงไว้ด้วยมุขคือเปยยาน ดังนี้ก็ตามพึงทราบว่าคงเป็นอปริยันตปาริสุทธิศีล เพราะหมายเอาภาวะสมาทานโดยไม่มีส่วนเหลือ และภาวะที่ไม่แสดงที่สุดได้ด้วยอำนาจลาภยศญาติองค์อวัยวะและชีวิต เหมือนศีลของพระอัมพคาถกะมหาติสสะเถระ ผู้อยู่ในจิระคุมพวิหาร เรื่องพระอัมพคาถกะมหาติสสะเถระ จริงอย่างนั้นท่านพระมหาเถระนั้น ไม่ละสัปปุริสานุสติข้อนี้คือ นรชนพึงยอมสละทรัพย์เพราะเหตุแห่งองค์อวัยวะอันประเสริฐ เมื่อจะรักษาไว้ซึ่งชีวิต ก็พึงยอมเสียสละองค์อวัยวะ เมื่อระลึกถึงธรรมะ ก็พึงยอมเสียสละทรัพย์ องค์อวัยวะและชีวิตแม้หมดทุกอย่าง แม้เมื่อความสงสัยในชีวิตมีอยู่ท่านก็ไม่ยอมล่วงละเมิดสิกขาบท อาศัยอปริยันตปริสุทธิศีลนั่นแหละ ได้บรรลุพระอรหันต์ทั้งที่อยู่บนหลังอุบาสกนั่นเทียว สมดังที่ท่านพระมหาเถระนั้นกล่าวนิพนธคถาไว้ว่า อุบาสกนี้มิใช่บิดามิใช่มารดามิใช่ญาติทั้งมิใช่เผ่าพันธุ์ของเธอ เขากระทำกิจเช่นนั้นให้แก่เธอก็เพราะเหตุแห่งเธอเป็นผู้มีศีล ท่านทำความสังเวชให้เกิดขึ้นแล้วพิจารณาสังขารทั้งหลายโดยแยบคาย ได้บรรลุพระอรหันต์ทั้งทั้งที่อยู่บนหลังของอุบาสกนั้นฉะนี้ ศีลของกัลยาณปุถุชนทั้งหลายแม้ปราศจากมลทินเพียงชั่วจิตตุบาทหนึ่งก็สำเร็จเป็นปทัฏฐานแก่พระอรหันต์ได้เหมือนกัน เพราะเป็นศีลที่บริสุทธิ์ยิ่งนับแต่อุปสมบทมา เหมือนชาติมณีที่นายช่างเจรไนดีแล้ว และเหมือนทองคำที่นายช่างทำบริกรรมดีแล้ว เพราะเหตุนั้นจึงเรียกได้ว่าเป็นปริปุณณปาริสุทธิศีล เหมือนศีลของพระมหาสังฆราคิตะเถระและพระสังฆราคิตะเถระผู้หลาน เรื่องพระมหาสังฆราคิตะเถระ ได้ยินว่า ภิกษุสงฆ์ได้เรียนถามถึงการบรรลุโลกุตระธรรมกับพระมหาสังฆราคิตะเถระผู้มีพรรษาเกินหกสิบไปแล้วซึ่งนอนอยู่บนเตียงที่จะถึงแก่มรณภาพ พระเถระตอบว่า โลกุตระธรรมของฉันไม่มี ลำดับนั้น ภิกษุหนุ่มอุปถากของท่านกราบเรียนว่า ท่านขอรับ พวกมนุษย์ตั้งสิบสองโยชน์โดยรอบประชุมกันด้วยสำคัญว่าท่านจะปรินิพพาน ความเดือดร้อนใจจะมีแก่มหาชนเพราะท่านถึงแก่มรณภาพเป็นปุถุชน พระเถระพูดว่า เธอ ฉันไม่เริ่มทำวิปัสสนาด้วยคิดว่าจะรอพบพระผู้มีพระภาคเมตไตร ถ้าเช่นนั้น เธอจงพยุงให้ฉันนั่งกระทำโอกาสให้ฉัน พระภิกษุหนุ่มนั้นพยุงให้พระเถระนั่งแล้วก็ออกไปข้างนอก พร้อมกับการออกไปข้างนอกของภิกษุหนุ่มนั่นแหละ พระเถระได้บรรลุพระอรหันต์แล้วได้ให้สัญญาด้วยการดีดนิ้วมือ สงฆ์ประชุมกันแล้วเรียนว่า ท่านขอรับ ท่านทำให้โลกุตระธรรมบังเกิดในเวลาใกล้จะมรณภาพเห็นปานนี้ ชื่อว่าท่านได้กระทำสิ่งที่กระทำได้ด้วยยาก พระเถระตอบว่า นี้ไม่ใช่สิ่งกระทำได้ด้วยยากหรอกอาวุโสทั้งหลาย ก็แต่ว่าสิ่งที่กระทำได้ด้วยยากฉันจะบอกแก่เธอทั้งหลาย คืออาวุโสทั้งหลาย นับจำเดิมตั้งแต่เวลาที่ฉันบวชแล้วมา ฉันระลึกไม่ได้เลยว่า มีกรรมที่ฉันกระทำไปด้วยความไม่รู้โดยไม่มีสติ ฝ่ายพระสังฆรักขิตะเถระผู้หลานของท่าน ก็ได้บรรลุพระอรหันต์เหมือนอย่างเดียวกัน ในเวลามีพรรษาห้าสิบชนี้ ภิกษุใดถ้าเป็นผู้มีสุตตะน้อยทั้งเป็นผู้ไม่ตั้งมั่นอยู่ในศีล บัณฑิตทั้งหลายย่อมจะครหาภิกษุนั้นได้โดยศีลและโดยสุตตะทั้งสองสถาน ภิกษุใดถ้าเป็นผู้มีสุตตะน้อยแต่เป็นผู้ตั้งมั่นดีแล้วในศีล บัณฑิตทั้งหลายย่อมจะสรรเสริญภิกษุนั้นโดยศีลแต่สุตตะย่อมไม่สำเร็จแก่เธอ ภิกษุใดถ้าเป็นผู้มีสุตตะมากแต่เป็นผู้ไม่ตั้งมั่นในศีล บัณฑิตทั้งหลายย่อมจะครหาภิกษุนั้นได้โดยศีล แต่สุตตะย่อมไม่สำเร็จแก่เธอ ภิกษุใดถ้าเป็นผู้มีสุตตะมากทั้งเป็นผู้ตั้งมั่นดีแล้วในศีล บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญภิกษุนั้น โดยศีลและสุตตะทั้งสองสถาน ใครเล่าควรที่จะนินทาพระพุทธสาวกนั้น ผู้พหุสูตรทรงธรรมมีปัญญาดี ดุจแท่งแห่งทองคำชมพูนท พระพุทธสาวกนั้น แม้ฝูงเทวดาก็เชยชมทั้งพรหมก็สรรเสริญ อันหนึ่งศีลของพระเสกขบุคคลทั้งหลายพึงทราบว่าเป็นอปรามัฏฐปาริสุทธิศีล เพราะเป็นศีลที่ไม่ได้ลูบคลำด้วยอำนาจแห่งทิฏฐิ อีกนัยยะหนึ่ง ศีลที่ไม่ลูบคลำด้วยอำนาจแห่งราคะของปุถุชนทั้งหลายพึงทราบว่าอปรามัฏฐปาริสุทธิศีล เหมือนศีลของพระกุตุมพิยปุตตติสะเถระ เรื่องพระกุตุมพิยปุตตติสสะเถระ ก็แลพระผู้เป็นเจ้ากุตุมพิยปุตตติสสะเถระนั้น อาศัยศีลเห็นปานนั้นแล้วเป็นผู้ปรารถนาที่จะตั้งตนไว้ในพระอรหันต์ จึงได้กล่าวรับรองกับหมู่โจรผู้ภัยรีว่า อาตมาจะทำลายเท้าทั้งสองและทำสัญญาให้แก่ท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าย่อมรังเกียจย่อมละอายต่อความตายที่ยังมีราคะ ข้าพเจ้าคิดอย่างนี้แล้ว จึงพิจารณาสังขารทั้งหลายโดยแยบคาย ก็ได้บรรลุพระอรหันต์เมื่อรุ่งอรุณพอดี เรื่องพระมหาเถระรูปใดรูปหนึ่ง แม้พระมหาเถระรูปใดรูปหนึ่งนั้นต้องอาพาธอย่างหนักไม่อาจที่จะฉันแม้อาหารด้วยมือของตนได้ นอนกลิ้งเกลือกอยู่ในมูดและกรีสะของตน ภิกษุหนุ่มรูปใดรูปหนึ่งเห็นอาการของท่านนั้นแล้วพูดว่า โอ๋หนอสังขารคือชีวิตเป็นทุกข์ พระมหาเถระได้พูดกับภิกษุหนุ่มนั้นว่า เธอ ฉันตายลงเดี๋ยวนี้ก็จะได้สวรรค์สมบัติฉันไม่มีความสงสัยในข้อนี้ ขึ้นชื่อว่าสมบัติที่ได้มาเพราะทำลายศีลนี้ก็เป็นเช่นเดียวกับได้ความเป็นคฤหัสถ์เพราะบอกคืนสิกขา ครั้นแล้วจึงได้ตัดใจว่าเราจะตายพร้อมกับศีลนี้นั่นเทียว นอนอยู่ณที่นั้นนั่นแหละพิจารณาโรคนั้น ได้บรรลุพระอรหันต์แล้วจึงได้พยากรณ์แก่ภิกษุสงฆ์ด้วยนิพนธกถาเหล่านี้ว่า เมื่อข้าพเจ้าต้องพยาธิอย่างใดอย่างหนึ่งถูกโรคเสียดแทงเป็นทุกข์ขนาดหนัก กะเลวรากอันนี้ก็เหี่ยวแห้งลงเร็ว เหมือนดอกไม้ที่เขาหมกไว้ในฝุ่นกลางแดด กะเลวรากนี้เป็นสิ่งไม่น่าพึงใจ คนพาลกลับถือว่าเป็นสิ่งน่าพึงใจ กะเลวรากนี้เป็นของไม่สะอาดคนพาลกลับเห็นว่าเป็นของสะอาด กะเลวรากนี้เต็มเพียบด้วยซากศพนานาชนิดก็ยังเป็นรูปอันน่าพึงใจ สำหรับผู้มองไม่เห็นความจริง ประชาชนทั้งหลายมัวเป็นผู้ประมาทเริงหลงอยู่ในกะเลวรากนี้อันอาดูลเปื่อยเน่ามีกลิ่นเหม็นไม่สะอาดมีพยาธิประจำ จนทำทางสำหรับสู่สุคติให้เสียไป อันหนึ่งศีลของสัตบุรุษทั้งหลายมีพระอรหันต์เป็นต้น พึงทราบว่าปฏิปัสสัทธิปาริสุทธิศีล เพราะเป็นศีลที่บริสุทธิ์โดยทำความกระวนกระวายทั้งปวงให้สงบระงับ ศีลห้าอย่างโดยแยกเป็นปริยันตปาริสุทธิศีลเป็นต้น ยุติด้วยประการฉะนี้ อธิบายศีลห้าอย่างหมวดที่สอง นักศึกษาพึงทราบอธิบายในศีลห้าอย่างหมวดที่สองด้วยสามารถแห่งการประหารบาปธรรมทั้งหลายมีปาณาติบาตเป็นต้นดังต่อไปนี้ สมดังที่ท่านพระธรรมเสนาบดีสารีปุตตะกล่าวไว้ในคัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคว่า ศีลห้าคือ หนึ่ง ปหานะหรือปหาน การประหารซึ่งปาณาติบาตชื่อว่าศีล สอง เวรมณีความงดเว้นชื่อว่าศีล สาม เจตนาความจงใจชื่อว่าศีล สี่ สังวระหรือสังวร ความระวังชื่อว่าศีล ห้า อวีติกมะความไม่ล่วงละเมิดชื่อว่าศีล การประหารความงดเว้นความจงใจความระวัง ความไม่ล่วงละเมิดซึ่งอทินนาทานกาเมสุมิจฉาจารมุสาวาทปิสุณวาจาผรุสวาจา สัมผัปปลาปะอภิชฌาพยาบาทมิจฉาทิฏฐิ ชื่อว่าศีล การประหารกามฉันทะด้วยเนกขัมมะ ประหารพยาบาทด้วยอัพยาบาท ประหารทีนามิทะด้วยอโลกสัญญา ประหารอุทธัจจะด้วยอวิเคปะ ประหารวิจิกิจฉาด้วยธรรมววัฏฐาน ประหารอวิชชาด้วยญาณประหารอรติด้วยปราโมทย์ ประหารนิวรณ์ทั้งหลายด้วยปฐมฌาน ประหารวิตกวิจารด้วยทุติยฌาน ประหารปีติด้วยตติยฌาน ประหารสุขและทุกข์ด้วยจตุตถฌาน ประหารรูปสัญญาปฏิฆสัญญาอนัตตสัญญาด้วยอากาสานัญจายตนะสมาบัติ ประหารอากาสานัญจายตนะสัญญาด้วยวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ ประหารวิญญาณัญจายตนะสัญญาด้วยอากินจัญญายตนะสมาบัติ ประหารอากินจัญญายตนะสัญญาด้วยเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ ประหารนิจสัญญาด้วยอนิจจานุปัสสนา ประหารสุขสัญญาด้วยทุกขานุปัสสนา ประหารอัตตสัญญาด้วยอนัตตานุปัสสนา ประหารนันทิด้วยนิพพิทานุปัสสนา ประหารราคะด้วยวิราคานุปัสสนา ประหารสมุทัยด้วยนิโรธานุปัสสนา ประหารอมุญจิตุกามยะ ด้วยมุญจิตุกามยตานุปัสสนา ประหารอาทานะ ด้วยปฏินิสักคานุปัสสนา ประหารคณะสัญญาด้วยขยานุปัสสนา ประหารอายุหนะ ด้วยวยานุปัสสนา ประหารทุวสัญญาด้วยวิปริณามานุปัสสนา ประหารนิมิตด้วยอนิมิตานุปัสสนา ประหารปณิธิด้วยอัปปนิหิตานุปัสสนา ประหารอภินิเวสะ ด้วยสุญญตานุปัสสนา ประหารสาราธานาภินิเวสะ ด้วยอธิปัญญาธรรมวิปัสสนา ประหารสัมโมหาภินิเวสะ ด้วยยถาภูตญาณทัสนะ ประหารอาลยะภินิเวสะด้วยอาทินวานุปัสสนา ประหารอัปปาติสังขาด้วยปฏิสังขานุปัสสนา ประหารสังโยคาภินิเวสะ ด้วยวิวัตตานุปัสสนา ประหารกิเลสทั้งหลายที่อยู่ในฐานเดียวกับทิฏฐิด้วยโสตาปัตติมรรค ประหารกิเลสชั้นหยาบทั้งหลายด้วยสกทาคามิมรรค ประหารกิเลสชั้นละเอียดทั้งหลายด้วยอนาคามิมรรค ประหารกิเลสอย่างสิ้นเชิงด้วยอรหัตตมรรค ชื่อว่าศีล ความงดเว้นความจงใจความระวังความไม่ล่วงละเมิด ชื่อว่าศีล ศีลเห็นปานดังนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เดือดร้อนแห่งจิต เป็นไปเพื่อปราโมทย์เป็นไปเพื่อปัสสัทธิ เป็นไปเพื่อโสมนัส เป็นไปเพื่ออาเสวนะ เป็นไปเพื่อภาวนาเป็นไปเพื่อทำให้มากเป็นไปเพื่ออลังการเป็นไปเพื่อบริขาร เป็นไปเพื่อบริวาร เป็นไปเพื่อความบริบูรณ์ ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียวเพื่อความสำรอกเพื่อความดับเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน ก็แลในธรรมะห้าอย่างนั้น ธรรมะอะไรอะไรที่ชื่อว่าประหาร ย่อมไม่มี เป็นแต่เพียงเว้นความไม่บังเกิดขึ้นแห่งบาปธรรมทั้งหลาย มีปาณาติบาตเป็นต้นมีประการดังกล่าวแล้ว อันหนึ่งโดยที่การประหารนั้นๆย่อมเป็นการรองรับ และอัตถะว่าเป็นที่ตั้งแห่งกุศลธรรมนั้นๆและเป็นการดำรงอยู่โดยเรียบร้อยเพราะไม่กระทำความเกะกะ เพราะเหตุนั้น การประหารจึงเรียกว่าศีล เพราะอัตถะว่าความปกติ กล่าวคือความรองรับและความดำรงอยู่โดยเรียบร้อย ซึ่งได้พรรณนามาแล้วในตอนต้นนั่นแหละ ธรรมะสี่อย่างนอกจากนี้คือเวรมณีเจตนาสังวรและอวีติกมะ ท่านกล่าวไว้โดยหมายเอาสภาพที่เป็นไปของจิต ด้วยสามารถแห่งความงดเว้นจากบาปธรรมนั้นๆหนึ่ง ด้วยสามารถแห่งความระงับซึ่งบาปธรรมนั้นๆหนึ่ง ด้วยสามารถแห่งความจงใจที่ประกอบด้วยความงดเว้นและความระวังทั้งสองนั้นหนึ่ง ด้วยสามารถแห่งความไม่ล่วงละเมิดบาปธรรมนั้นๆของบุคคลผู้ไม่ล่วงละเมิดอยู่หนึ่ง ส่วนอธิบายแห่งธรรมะสี่อย่างนั้นที่ชื่อว่าศีลข้าพเจ้าอธิบายไว้แล้วในตอนต้นนั่นเทียว ศีลห้าอย่างโดยแยกเป็นปหานศีลเป็นต้น ยุติด้วยประการฉะนี้ ก็แลการวิสัชนาปัญหาเหล่านี้ คืออะไรชื่อว่าศีลหนึ่ง ที่ชื่อว่าศีลเพราะอัตถว่ากระไรหนึ่ง อะไรเป็นลักษณะเป็นรสเป็นอาการปรากฏและเป็นปทัฏฐานของศีลหนึ่ง ศีลมีอานิสงส์อย่างไรหนึ่ง และศีลนี้มีกี่อย่างหนึ่งดังนี้ เป็นอันจบลงด้วยอธิบายเพียงเท่านี้